สามารถลงสถานีรถไฟฟ้าพระโขนง แล้วเดินมาสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด เข้าตรงสามแยกตรงนี้ได้เลย จะมีร้านอาหารเมียนมาอยู่ข้างหน้า เดินไปประมาณ ห้าสิบ เมตรก็เข้าซอยเป็นตลาดพม่าเลย Little เมียนมานะจ๊ะ สวัสดีจ้าวันนี้จะชวนมาเดินเล่นตลาดพม่า หรือ The Little Myanmar อยู่ตรงย่านพระโขนงนี่เองนะ ไม่ต้องไปไกลถึงพม่าหรอกเที่ยวนี้แหละ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศในซอย ซอยอะไรเนี่ย เออย่านของพม่า เดี๋ยวไปดูซิเขามีขายของอะไรเขามีอาหารเมียนมาขายด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า ไป เข้าไปเดินดูบรรยากาศประเทศพม่าใจกลางกรุงเทพกัน
นี่ ภาษาพม่า
ไป อ๋อ นี่ไง ร้านอาหารพม่า ข้าวราดแกงกะเหรี่ยง อ๋อ
นี่ไง
อ๋อ ถั่ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมา ไปดูสิ นี่ก็ร้านอาหารพม่า เออ ร้านนี้ก็น่ากินว่ะ
อืม
ดูสิ
อยู่จากกล้วยเยอะ
เออ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวมา ซุปเปอร์ซาว โรเยลมาเลย มาละ มาซาร่า เดี๋ยวเข้าไปเดินดูในตลาดก่อน อ๋อ อันนี้เข้ามาดูบรรยากาศ ประเทศเมียนมาใจกลางกรุงเทพ อืม เขาขายของเยอะเหมือนกันนะ นี่ไง เสื้อชาวเขา เอ๊ะ ทางอินเดียก็มีเนาะ ชุดอินเดีย ใครเป็นเทพก็มาเช่าชุดที่นี่ได้เลย อืม มีมีรับซื้อหวยด้วย นี่อาหารพม่า เออ
น้องจะดูตรงนั้นเหรอ
นี่ไง น่ากินเชียว ไปดูสิ เดินไปเรื่อยๆ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นทางแยกอีกทาง เดินไปทางไหน ทางนี้อ่ะ โอ้ยนี่ น่ากินเลย ร้านกับข้าวร้านเสื้อผ้าเด็ก อืม ร้านนี้ก็น่ากินว่ะ เดี๋ยวมา
เป่านกหวีดอย่างเดียว เช็คล้ำหน้าอย่างเดียว
อาหารเมียนมาเยอะเลยเนาะ อืม
นะคะสนุกดีสนุกดีเดี๋ยวมาสนุกกันคุณผู้ฟังว่า
นี่เสื้อผ้า นี่ก็ร้านของใช้พวกธนาคารก็มีนะ เยอะแยะเลย อืม ปลาแห้งก็มี
ขายหมากขาย
เออพริกก็มีว่ะ โอ้ยลานกว้างนะเนี่ยเป็นตลาดกว้างเลย ไปเสื้อผ้า จากประเทศเพื่อนบ้านเรา เมียนมา นี่ก็มีแยกไปอีกทางหนึ่ง อ่า อันนี้ก็แยกไปอีกทางหนึ่ง มะม่วงก็มี อ่า นี่ก็ร้านขนมไทย โหชั้นตลาดใหญ่เนี่ย นี่ขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ เนี่ยของมีดอกสะเลเตด้วย ดอกสะเลเต อืม กระเจี๊ยบ ผักพริกไทย
มันมีตลาดไทย
อืม นี่ก็สุดแยกอีกซอยนึงละ สุดทางแยกอีกซอยละ เดี๋ยวเดินย้อนกลับเพราะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตลาดไทยเขา อืม ใครจะมาเนี่ยเที่ยวตลาดพม่าเนี่ยเข้าซอยทาง คอนโดเดอะบูมได้เลยเดอะบูมคอนโด เข้ามาก็นิดนึงก็ อยู่ข้างคอนโดเลย เป็นชุมชนชาวเมียนมา พี่น้อง กัน นี่เราก็จะเดินมาทางแยก อีกแยกหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายเครื่องสังฆภัณฑ์ มีโลละสิบห้าบาท นี่แยกมาอีกซอยหนึ่งเลี้ยวขวา ก็จะทะลุไปทาง รถไฟฟ้าสายสีเขียว ไป ออกจากซอยนี้ก็จะทะลุไป เออ เดินไปเรื่อยๆ มีทั้งผลไม้รากไม้ มอเตอร์ไซค์ก็จะมีวิ่งตลอดทั้งวัน อากาศดีๆมาเดินเล่นนะ ของเยอะเลย นี่ก็แยกอีกซอยหนึ่ง นะ เข้าไปดูในซอยนี้ นี่แอปเปิลจานละแปดสิบ อืม ลูกครึ่งพม่า ตอนนี้มีโรงอะไรเนี่ย
ลงนิ้ว
โรงงิ้ว เออนี่ก็ผสมกันนะ ดูแล้วผสมกัน นี่อะไรเนี่ย
ไปทานอันนี้ศาลเจ้า
เออศาลเจ้าจีนอยู่ในตลาดพม่า ผสมกันหมดตรงนี้จะเป็นย่านไทยจีนนะ ตรงนี้ก็ย่านจีนผสมไทย เออปนกันไปหมดเลย ก็จะมีเป็นจุดๆนะจุดของพม่าเป็นชุมชนพม่าร้านอาหารพม่า แล้วเดินมาทางด้านนี้ก็จะเป็น ของ ไทยผสมจีนศาลเจ้ายังมีเลยนี้ ศาลเจ้าตลาดในซอยนี้ยังมีเลย ขนมไทย เออ ตรงนี้เราจะเดินกลับไปกินอาหารพม่ากัน ไปชิม ว่ารสชาติเป็นอย่างไร ไม่ต้องไปถึงพม่าละมากินแถวนี้แหละ อยากกินอาหารพม่า มาพม่า อืมซาโมซ่า นี่เราก็จะออกมาออกอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวไปแวะร้านอาหารพม่าตรงด้านหน้าดีกว่า ค่อยดูแล้วค่อยยังชั่วหน่อย นี่ลองมาชิมอาหารเมียนมากันเออ ดูสิ มีร้านเขาสะอาดสะอ้านใช่ อาหารพม่าน่ากินมากเลย อันนี้แต่ไม่รู้จักชื่อสักอย่าง เนาะ เออน่ากินมากอาหารพม่า ใครมาเที่ยวก็มาลองกินดูนะจ๊ะ สำหรับตลาดพม่าก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะใครมาเที่ยวเนี่ย <coughs> อยากมาชิมอาหารพม่าก็มาชิมเลยร้านนี้แนะนำเลย ร้านอยู่ตรงหน้าปากซอยแค่นี้เอง เนาะแล้วก็ ยังไงก็ลองมาเดินเที่ยวกันนะจ๊ะอยู่ตรงพระโขนงสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด จ้าแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขความเจริญบ๊ายบาย
สำหรับ Little Myanmar ย่านพระโขนงแหล่งชุมชนชาวเมียนมาขนาดใหญ่ใจกลางกรุงเทพเป็นแหล่งรวมสินค้าอุปโภคบริโภคของชาวเมียนมา ให้แวะเวียนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยรวมไปถึง แหล่งที่อยู่อาศัยของคนเมียนมาที่เข้ามาทำงานในจังหวัดกรุงเทพด้วยนะซึ่งตลอดถนนสุขุมวิทเนี่ยใจกลางกรุงเทพเป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเป็นที่อยู่อาศัยของชาวต่างชาติทั้งชาวตะวันตกชาวญี่ปุ่น ชาวตะวันออกกลางรวมถึงชาติอื่นๆอีกมากมายที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพซึ่งทำให้ถนนเส้นนี้มีร้านอาหารและร้านขายสินค้าของชาวต่างชาติอย่างหลากหลาย ซึ่งวันนี้เรามาเนี่ยก็จะเห็นแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยค่อนข้างจะเป็นส่วนใหญ่เลยคนไทยมีน้อยที่เรามาเดินตลาดวันนี้ก็จะเป็นแหล่งรวมสินค้าจาก เมียนมาทั้งนั้นเลย สิบกว่าปีที่ผ่านมาย่านตลาดพระโขนงเนี่ยก็ได้กลายเป็นแหล่งชุมชนของชาวต่างชาติหลายเชื้อชาติเลยทั้งเนปาลเมียนมาไทยใหญ่กะเหรี่ยงที่เข้ามาอยู่อาศัยมาค้าขายแล้วก็มาทำงานรับจ้างในตลาดพระโขนงและโดยสัดส่วนของประชากรชาวเมียนมาที่มากกว่ากลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆเนี่ยจึงทำให้ชุมชนแห่งนี้กลายเป็นลิตเติ้ลเมียนมาอีกที่หนึ่งในใจกลางกรุงเทพเลยก็ว่าได้ ทุกวันนี้กิจการร้านค้าภายในตลาดแห่งนี้ก็มีคนเมียนมาเป็นเจ้าของกิจการและก็ดูแลร้านค้าต่างๆภายในตลาดพระโขนงแทบทั้งสิ้นเลย ก็คือเป็นทั้งเจ้าของด้วย แล้วก็ลูกจ้างของร้านก็จะเป็น ชาวเมียนมาด้วยเช่นกัน ใครมาย่านพระโขนงแห่งนี้ก็ลองแวะเวียนมาเดินเล่นในตลาดลิตเติ้ลเมียนมาแห่งนี้ดูกันนะจ๊ะ